มื้อนี้เพิ่งมาว่างเฮ็ดคลิป พามาเบิ่งสวนหน้าบ้าน ยายน้อยเป็นคนปลูก พามาชมฝีมือ แล้วมันมัน อันนี้กระถางต้นหอม มีอยู่หกเจ็ดกระถาง อันนี้ผักกาดเขียว เดี๋ยวกินกับป่นแหม แซ่บๆ เด้ เดี๋ยวว่างๆ สิพามาตัดไปกิน อันนี้ผักคะน้า ก็เฮ็ดพื้นที่หน้าบ้านให้มันบ่ว่าง ให้เกิดประโยชน์ ปลูกผักสวนครัวกิน อันนี้ผักกาดฮ่องเต้ ทันหน้าหนาวปีใหม่พอดี อันนี้ผักคะน้าคือกัน โอ้ บ่แม่น อ๋อ ผักกาดกวางตุ้ง อันนี้ผักชี กำลังสิใหญ่ ทันพอกินไปสะตอนปีใหม่อยู่ดอก เบิ่งอีกมุมหนึ่งแล้วกัน นี่ค่ะ เฮ็ดพื้นที่หน้าบ้านให้เกิดประโยชน์ ดีกว่าปล่อยถิ่มเป็นหญ้ารกๆ ซื่อๆ ตามประสาผู้เฒ่า เพิ่นก็บ่อยากปลูกดอกไม้หลาย เสียดายพื้นที่ ผู้ใดมีไอเดียอยากปลูกใส่พื้นที่หน้าบ้านเจ้าของให้เกิดประโยชน์ ก็พอสวยงามแล้วก็ได้เป็นพืชผักกินนำก็ดีเด้อค่ะ ต้นหอมนี่ก็ เวลากินบ่ได้ขุดฮอดหัวนะคะ ขุดแต่ต้นมันไป ตัดแต่ต้นมันไป แล้วมันก็เกิดใหม่ คนน้อยๆ แต่ว่าปลูกผักหลายมันก็เลยหลายค่ะ ก็เลยบ่ต้องไปซื้อผักยาก เอา แค่นี้ก่อนนะคะมื้อนี้ เจอกันคลิปหน้าจ้า